สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจที่ติดตามชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านยายไทยนะครับตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นกำลังจะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวท่านนะฮะจะไป นะครับโปรด เด็กนักเรียนนะครับเป็นเด็กนักเรียนอนุบาลนะครับนี่โอ้โหหลายสิบคนนั่งรอกันอยู่กับคณะครูนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็มาพักชั่วคราว นะครับ นะฮะนี่ในขบวนก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ อ่าพี่ตุยามาพอดีนะครับ
บันไดครับบันไดลื่นลื่นมากเลยลื่นมากเลย
เรื่องเออ
การลื่นมากเลย
นะครับก็ นะครับ อ่านั่งเลยครับพ่อนั่งเลยนั่งเลย เออในมืออะไรเอามือออกก่อนในมือเอาโทรศัพท์เอาออกก่อนโทรศัพท์เอาออกนะเอาโทรศัพท์ออกอ่า อ่าระวังล้มลูกระวังล้มระวังล้ม <laughs> เด็กนักเรียนวิ่งมาใหญ่เลยนะฮะนี่ โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ทุกท่านที่มานั่งกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ สิบหนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะ ท่านกำลังจะมาโปรดนะฮะเคาะให้พรกับเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านยายไทย นะครับ แล้วก็คณะครูของโรงเรียน
เดี๋ยวมีเพิ่มเดี๋ยวไม่มีเพิ่ม
ครับยังไม่ได้รับครับยังไม่ได้บอกมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขอให้พรก่อนเดี๋ยวให้พี่สุยามอบกัน สุยามาพอดี
มาพอดีเลย
มาพอดีเดี๋ยวให้พี่สุยามอบมอบกับ ครู นะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ นี่ฮะภาพบรรยากาศแบบนี้เงยหน้าลูกเงยหน้า เงยเงยลูกไม่ต้องกราบลูกเงยหน้าเงยหน้าอ่าพนมมือนั่งพนมมือเลยโอ้สาธุนะนี่ อ่าเงยหน้าเลยลูกเงยหน้าเลยถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยลูกถอดหมวกด้วยถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกเออ สาธุ อ่านั่นละเงยหน้าเฉยๆ เงยหน้าเฉยๆ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้นะอาจารย์ แล้วก็จะไปโพสต์ในเพจทั่วไทยนิว ขอบคุณนะฮะขอบคุณคณะครูอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับเก็บกวาดเช็ดถูกันเตรียมสถานที่กันนะฮะนี่ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แฟนคลับทั่วไทยนิวจังหวัดชุมพรมานั่งอยู่นี่ด้วยนั่งใส่ชุดขาวเลย โมทนาบุญด้วยคุณแม่นี่โทรมาหาผมทุกปีเลยนะฮะเนี่ย นี่ฮะโอ้โหนำน้ำดื่มมาอ้าวให้โรงเรียนเลยให้โรงเรียนนะหลวงตาบอกว่ามอบให้โรงเรียนเลยนะครับ นั่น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 อ่านะครับ ไม่ให้โรงเรียนทั้งหมดครับครับครับ
ให้โรงเรียนหมดเลย
ครับ ทั้งหมดเลยทั้งหมดให้โรงเรียนของที่ถวายในโรงเรียนให้โรงเรียนทั้งหมดครับ
อะไรครับอะไรครับมันคืออะไร
ให้โรงเรียนทั้งหมดทั้งยาทั้งขนมนมเนยทั้งหมดเลย
ไม่ได้ถวายไม่ได้
พี่พี่สุยาพี่สุหลวงปู่บอกอย่าให้พี่สุมอบ มอบหน่อย มอบน้ำกับขนมนมเนยเป็นตัวแทนมอบให้หน่อยครับ อ่าเดี๋ยวช่วยบอกด้วยนะครับใครที่นำน้ำดื่มมาถวายนะครับภายในโรงเรียนจะเป็นขนมนมเนยต่างๆเดี๋ยวถวายเสร็จรับประเคนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เด็กทั้งหมดนะครับให้ให้โรงเรียนหมดเลย
เดี๋ยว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 จะให้เด็กต่อนะครับ
พี่บัง พี่บัง
ครับ
อ่า
ได้แล้วครับถวายแล้วถ่ายภาพไว้ด้วย
ครับครับครับถ่ายภาพไว้ครับ
พี่บังเดี๋ยวให้เด็กต่อ
อ่า ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอให้หมดก่อนครับมอบทีเดียว อ้าวเดี๋ยวช่วยกันยกน้ำไปไว้ข้างในเลยครับผมอ้าวใครใครที่นำมาถวายหลวงตานะครับยกข้างในเลยนะครับ อ้าว โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับมาช่วยกันยกน้ำมาเลยจ้ะมายกน้ำเข้าเลย อ่าหลวงตาท่านบอกว่าให้มอบให้โรงเรียนทั้งหมดนะ อ้าวช่วยกันยกนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ามาคณะครูครับเดี๋ยวรับมอบเลยครับผม อ้าวนะฮะมา อ้าวหนูหนูนักเรียนมาอยู่กับคุณครูลูกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอก่อนก็ได้อ่ะ อ่านะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตาท่านเมตตานะครับมาพักที่ไหนก็มอบให้ที่นั่นนะครับเอาตังใครล่วงครับหนึ่งบาทเก็บเลยลูกแล้วตังใครเอ่ย อ้าวหยิบเลยอ้าวล่ะหยิบเลยลูกอ่านะครับ
ไอ้นี่ผ่านบ้านได้เลย
อ่าดอกไม้พาพากลับบ้านไปบูชาพระเลย นะครับนะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ อ่าเสร็จเอาวางแล้วออกเลยครับ เนี่ยมีมือเดียวแล้ว อ่า อ่าได้ลูกได้ได้ อ่าหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้นนะครับแหม นะครับนี่เดี๋ยวดูโฉมหน้าก่อนขนมนมเนยต่างๆนะของหลวงตาบุญชื่นนะที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายนะครับในโรงเรียนนะครับเมื่อกี้หลวงตาบอกว่าเดี๋ยวมอบให้โรงเรียนให้หมดเลยนะครับ
พี่สุริยาครับ
เอ่ กำลังไปกำลังไปดูไปดูแล้วครับอย่าอย่าเพิ่งไปบอกใครเลย
พ่อตาชิงช้าง ไม่ อ๋อ
เดี๋ยวจะไปดู
ยัง
ไม่
สถานที่ก่อน
ไม่ยังยังยัง
เออ
ดูระยะทางเฉย
ไม่ยัง
ในนามของโรงเรียน
ไม่แฟนมันไปรอก่อน
อ๋ออ๋อได้
ให้ไทยนะครับวันนี้ นะครับรู้สึก อิ่มบุญ
ครับ
นะครับอิ่มใจนะครับ แล้วก็นะครับ ทั้งคณะครูแล้วก็นักเรียนนะครับ
เข้าไปถ่ายดิ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไปลงในเพจทั่วไทยนิวแล้วเดี๋ยวก็ลงให้
ขอขอบพระคุณนะครับ นะครับ ที่ ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
เข้าไปเลย ครับ
แล้วก็ยังได้รับอานิสงส์นะครับ จากที่บิณฑบาตแล้วนะครับ ให้กับลูกๆอ่ะประธานนักเรียนครับบอกทำความเคารพลูกขอบคุณ
อ้าวกำลัง เฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ด้วยทำไงดีจะพูดอะไร โอ้โห โอ้โหนะครับเสียงเพราะมากนะครับน้องๆหนูๆนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับมา มีใครได้รับพรบ้างเมื่อกี้ใครถูกเคาะหัวบ้าง ทุกคนเลยเนาะโอเค ทุกคนเลยอ่ะกราบขอบพระคุณนะคณะครูอาจารย์โรงเรียนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ในนามของโรงเรียนบ้านยายไทยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณ
อ่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ
นะครับ ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยครับ
ภายในโรงเรียนบ้านยายไทยนะครับ เดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดเฟซบุ๊ก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางไป <laughs> ไปจัดเตรียมสถานที่นะครับเพื่อจะพักจำวัดนะฮะ เดี๋ยวสถานที่ไหนเดี๋ยว <laughs> ผมกำลังจะไปเลยครับผมไม่ได้รู้ นะครับอ่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ คงต้องหยุด เฟซบุ๊ก ไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ